สวัสดีมีความสุขค่ะ มาเจอกันวันที่ 12 กรกฎาคมนะคะ เมื่อวานมีภารกิจเนาะ ไม่สามารถที่จะอัดคลิปได้นะคะ มันดึกเกินไปนะ ค่ะ วันนี้นะคะ กับคลิปวันนี้ พี่เมย์นะคะ จะเช็คพลังงานของเขานะสำหรับคนที่ยังลังเลสงสัยว่าเขาคนนั้นนะ จะเลือกคุณหรือไม่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะเลือกคุณไหมในหัวข้อนี้ EP ที่ 2 นะคะ มาดูกันว่าตอนนี้เขาไม่ว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์ใดนะคะ ที่คุณยังลังเลใจว่าจริงๆแล้วเขาจะเลือกคุณหรือไม่ หรือจะเลือกคนอื่น คนอื่นอาจจะเป็นคนแบบคนเป็นครอบครัวเป็นเพื่อนฝูงเป็นญาติญาติหรือเป็นใครอีกคนแล้วแต่นะคะ ทุกสถานะความสัมพันธ์สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ หลักๆแล้วก็ทำคลิปออกมาเพื่อความบันเทิงแล้วก็สาระความรู้ให้กับทุกคนนั่นเอง อย่าอินมาก แต่ถ้าเรื่องราวตรงกับใครนะคะ ก็บอกให้พี่เมย์ทราบด้วยนะคะ ว่าเป็นพลังงานของใครนั่นเองนะ วันนี้ขอดูกันก่อนนะ ขอพลังงานที่เกี่ยวข้องกันก่อนนะคะ 4 ใบ มีใครที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้บ้าง เขาเลือกคุณไหมนะคะ เขาจะเลือกคุณหรือไม่ ขอพลังงานที่เกี่ยวข้องกันก่อนเนาะ พลังงานที่เกี่ยวข้องนะคะ มีธาตุลม มิถุนตุลกุม ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุไฟขึ้นมา2ใบนะคะ เมษสิงห์ธนูขึ้นมา2ใบ แล้วก็ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้เหมือนกับคู่รักรักรักเลิกเลิกนะคะรักรักเลิกเลิกแต่ก็ไม่ยอมแพ้ในความสัมพันธ์ มี passion ต่อกันมีความหลงไหลนะคะ มีเขาเรียกว่า <coughs> มีเป้าหมายที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แต่คุณก็ยังไม่มั่นใจว่าจริงๆแล้วเขาเลือกคุณหรือไม่นั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาคนนี้นะจะเลือกคุณหรือไม่กับพลังงานที่เกี่ยวข้องนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูและธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ มาดูกันซิว่าเขาจะตัดสินใจอย่างไร นึกถึงหน้าเขาให้ชัดเจนนะคะ เขาจะเลือกคุณไหม เราจะเลือกไพ่แค่ใบเดียวเอาคำตอบชัดๆนะคะ พี่เมย์บอกก่อนนะ ถ้าไพ่ขึ้นมาในทางที่ดีก็คือเขาเลือกคุณ แต่ถ้าไพ่เป็นพลังงานลบก็คือเขาปฏิเสธเขาไม่เลือกคุณนะ เดี๋ยวเราจะดูต่อหลังจากคำตอบที่เราได้ว่าเลือกหรือไม่เลือกนะคะ จะดูต่อใน part ต่อไป จะดูอะไร เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ขอดูก่อนว่าเขาคนนั้นที่ FC พี่เมย์กำลังนึกถึงเขาอยู่นะ นึกถึงหน้าเขาอยู่ในตอนนี้นะคะ มาดูกันว่าเขาจะเลือก FC พี่เมย์ไหมคะ ขอชัดๆ ขอเคลียร์เลยค่ะ เขาจะเลือก FC พี่เมย์ไหม ขึ้นมาเป็นอะไร เลือกสิ ไม่เลือกคุณได้ยังไง หัวใจมันชัดเจนขนาดนี้นะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เด็กถือดาบ ถึงแม้ว่าในตอนนี้ความรู้สึกของเขา มันอาจจะยังไม่พร้อมเนาะ ในความรู้สึกมันเหมือนไม่พร้อมเลยตอนนี้ ยังต้องการที่จะใช้เวลาเพื่อพัฒนาตัวเองเพื่อการเติบโต เพื่อความมั่นคงในชีวิตก่อน แต่เขาเลือกคุณแน่นอนนะ อ่ะ รู้กันแล้วว่าเลือก ทีนี้เรามาดูใน part ต่อไปนะคะ ขอดู part ต่อไปนะคะ แล้วความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้เนาะ มาดูกันความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในตอนนี้นะ ตอนนี้เลยที่ดูคลิปพี่เมย์นะคะ มีความรู้สึกใดบ้างนะ เลือกคุณแน่นอนแหละนะคะ แต่ว่ายังไม่พร้อมเนาะ ไพ่ออกมา มาดูความรู้สึกที่มีต่อคุณในตอนนี้ค่ะ ขอ5ใบค่ะ มาดูสิคะว่าความรู้สึกนะ ออกมาแล้วกี่ใบเนี่ย 2ใบ 3 4 และ 5 มาดูกันค่ะ ความรู้สึกนะ ความรู้สึกทำไมมันยากลำบากจัง เขาคิดแบบนั้นนะ ความรู้สึกคืออุปสรรคเยอะนะ แต่ยังไงก็ไม่หมดหวังอ่ะ เขามองเห็นทาง เขาเรียกว่าไพ่หนึ่งเหรียญมันมีความมั่นคงในใจอ่ะ ถึงแม้ว่าจะอุปสรรคขวากหนามเยอะแยะมากมาย แต่ความรู้สึกในใจทำไมมันชัดเจน ทำไมมันมั่นคง ทำไมมันรักฝังใจนะคะ ความรู้สึกของเขาเนาะ ถึงจะมีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่หัวใจมันยังชัดเจน มันไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า อยากจะ ให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันเหมือนกับเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เปลี่ยนเป็นโลกใหม่ เปลี่ยนเป็นความสัมพันธ์ใหม่นะคะ ไม่มีการทะเลาะได้ไหม ไม่มีอุปสรรคขวากหนามได้ไหม แล้วก็คุณกับเขานะคะ ตอนนี้ห่างกันอยู่ใช่ไหม หันหลังให้กันอยู่ใช่ไหม ในความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณอะถึงแม้ว่าจะเดินจากกันกี่ครั้ง เพราะรักครั้งนี้มันเป็นรักๆเลิกๆเนาะ ถึงแม้ว่าจะเดินจากกันกี่ครั้ง ถอยหลังห่างกันกี่ครั้ง ทะเลาะกันกี่ครั้ง แต่หัวใจเขายังรักคุณ แล้วก็ต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณเสมอ ไม่ว่าอุปสรรคมากมายแค่ไหนหัวใจมันยังชัดเจนนะคะ ความรักยังอยู่ที่คุณน่ะ คนคนนี้มั่นคงในความรักมากๆ ไม่ว่าจะทะเลาะกันมากมายแค่ไหน ไม่ว่าจะเดินจากกันไปกี่ครั้ง แต่หัวใจเขาก็ยังอยู่ที่คุณ และต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณใช้ชีวิตกับคุณ ความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นน่ะ เหมือนรักๆเลิกๆจนเป็นเรื่องเคยชินไหมคุณทั้งคู่อะ ทะเลาะกันมากมายในชีวิตเนี่ย ทะเลาะกันบ่อยมาก อุปสรรคขวากหนามนู่นนี่นั่นมาทะเลาะพี่เมย์จะบอกแบบนี้นะคะว่า พลังงานของการทะเลาะเบาะแว้งกันมันคือพลังงานลบฟังให้ดีนะคะ พลังงานลบถ้าอยู่กับเราดึงดูดอะไรเข้ามา ดึงดูดพลังงานลบเข้ามา ฉะนั้นหลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งเพื่อไม่ให้เกิดอุปสรรคขวากหนามและพลังงานลบ หรือการแยกทางห่างกันไกลนะคะ แน่นอนแหละถ้ามีพลังงานลบอ่ะมันจะต้องนำไปถึงเรื่องราวของการแยกทางจากลา เพราะพลังงานลบคือการสูญเสียห่างไกล เลิกล้าง สูญเสียเลิกล้างห่างกันไกลจากลากันไป นั่นคือพลังงานลบ ไม่ว่าคุณจะมีพลังงานลบเพียงเล็กน้อยในความสัมพันธ์หรือในความคิดต้องเคลียร์ออกให้หมดนะคะเขาเรียกว่า เยียวยาตัวเองตลอด เคลียร์ใจตัวเองตลอด release พลังงานตัวเองตลอด ให้มีพลังงานบวกอยู่กับตัวเอง อย่าให้มีพลังงานลบนะคะ เพราะพลังงานลบสะสมสะสมมากๆเนี่ยจะดึงดูดพลังงานลบเข้ามา ฉะนั้นให้มีพลังงานบวกไว้เยอะๆ จะได้ดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามา นั่นเอง ในความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไม่ว่าจะทะเลาะกันยังไง ไม่ว่าจะเดินจากกันกี่หน ความรักก็ยังมั่นคงอยู่ที่คุณนั่นเองนะคะเขาเลือกคุณอะไม่ว่าจะอย่างไร อุปสรรคขวากหนามแค่ไหน ถึงมันจะเยอะมากมาย หัวใจก็ยังอยู่ที่คุณ และในตอนนี้เหมือนกับอุปสรรคเยอะด้วย ในตัวตนของเขานะคะการทะเลาะเบาะแว้ง มันไม่ได้ทำให้รักคุณน้อยลงนะ อ่ะทีเนี้ยห่างไกลกันอยู่นะคะอาจจะรักรักเลิกเลิกเรามาดูกันว่าเขาจะทำยังไงกับสถานการณ์แบบนี้เขาจะแก้ไขยังไงสถานการณ์นะคะที่มันเป็นแบบนี้เขาคิดที่จะแก้ไข หรือจะทำอะไรจะ action อะไรไหมกับความรักความสัมพันธ์ที่มีต่อคุณมาดูกันนะคะ5ใบ มาดูว่าจะ action อะไรไหมจะทำอะไรไหมคะ จะแก้ไขยังไง จะตัดสินใจอย่างไร มาดูกัน ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่8ดาบนะ เหมือนกับตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะไม่รู้จะแก้ไขยังไงเหมือนกับตัวเองอะมืดแปดด้านเนาะมืดแปดด้านแต่หัวใจมันก็ยังอยู่ที่เธอ ภาพความชัดเจนมันคือเธออนาคตมันคือเธอ มันฝังใจอยู่ที่เธอเนาะไพ่หนึ่งดาบไพ่หนึ่งเหรียญเธอคือที่หนึ่งเธอคือคนคนนั้นที่หัวใจมันเลือกนะคะมันเลือกไปแล้วอะสรุปว่าเลือกไปแล้วว่าคือคนนี้นะคะไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนรักฝังใจมั่นคงในใจนะคะเขาคนนี้มีหัวใจที่มั่นคงนะคะสถานการณ์จะเป็นอย่างไรรู้สึกเสียใจนะอยากจะขอโทษอยากจะให้ยกโทษให้อภัยไม่รู้ใครทำผิดต่อกันนะแต่ในความรู้สึกครั้งเนี้ยอยากให้มีการแบบเขาเรียกว่าอะไร เคลียร์ใจกันเรื่องราวที่เกิดขึ้นถ้าสมมุติว่ามีเรื่องราวทำผิดต่อกันหรือใช้วาจาคำพูดอะไรก็แล้วแต่ให้กันเจ็บปวดแล้วรู้สึกเสียอกเสียใจอยากให้เคลียร์ใจอยากให้ยกโทษอยากให้อภัยให้เกิดขึ้นเหมือนกับให้ล้างความรู้สึกผิดเหล่านั้นเพราะเขาอะยังมีความรู้สึกผิดอยู่เลยนะคะมีความรู้สึกผิดมีความเสียใจนะ อยากจะแต่งงาน อยากจะอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่านะ การตัดสินใจครั้งนี้คือ สิ่งที่เขาจะทำก็คือ อยากจะเคลียร์ใจกับคุณ อยากจะพูดคุย ถึงแม้ว่ามันจะมืดแปดด้าน แต่หัวใจมันชัดเจน มันอยากจะทำแบบนั้น มันอยากจะจริงจัง มันอยากจะแต่งงานนะคะ อยากจะแสดงความรักให้คุณได้เห็นน่ะว่าจริงๆแล้วเป้าหมายในชีวิตเขาอะคือการใช้ชีวิตคู่กับคุณ แล้วอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่า นั่นคือเป้าหมาย นั่นคือสิ่งที่เขาจะแสดงออกให้คุณเห็น เพื่อพิสูจน์ให้คุณได้รู้ว่าหัวใจของเขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าจะมีอะไรเข้ามาในเส้นทางความรักความสัมพันธ์นะคะ นั่นคือสิ่งที่เขาคิด นั่นคือสิ่งที่ตัดสินใจแล้วว่าเลือกคุณอย่างแน่นอน แล้วคุณคือคนคนนั้นที่จะใช้ชีวิตอย่างแน่นอนนะคะ จะแสดงให้คุณเห็นนะคะ ไว้เขาเรียกว่าอะไร เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ คุณสามารถพิสูจน์ใจเขาได้เลยว่าคนคนนี้จะไม่เปลี่ยนใจไปจากคุณนะคะ ทีนี้เรามาดูกัน อันนี้คือเขาคิดและเขาตัดสินใจแล้วว่าจะเป็นแบบนี้ ทีนี้เรามาดูพลังงานของคุณทั้งคู่นะคะว่าจะนำพาเส้นทางความรักเป็นไปในทิศทางไหน มาดูกันว่าเส้นทางความรักของคุณน่ะ ทั้งคู่นะคะจะเป็นไปในทิศทางไหน ความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะเป็นไปในทิศทางไหนคะ ส่วนเขาน่ะชัดเจนในใจอย่างแน่นอนนะคะ มาดูว่า สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ เส้นทางความรักความสัมพันธ์จะเป็นไปอย่างไร จะเป็นไปยังไง ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่7ถ้วยนะ The Fool นะคะ เหมือนตอนนี้นะ มีความรู้สึกว่าเขารู้สึกหรือคุณรู้สึกนะ ในพลังงานความรักความสัมพันธ์อะสิ่งที่มันจะเป็นไปคือมันมีความรู้สึกว่า จริงๆแล้วเลือกฉันจริงๆไหมอะไรเงี้ย มันมีความรู้สึกแบบนี้อยู่นะ อาจจะเป็นคุณอาจจะเป็นเขา อาจจะเป็นคุณเขาคุณมาดูคลิปนี้ว่าเขาเลือกคุณหรือไม่นะ เนี่ยความรู้สึกมันเหมือนว่าฉันเป็นตัวเลือกหรือเปล่า ฉันเป็นทางเลือกไหม ฉันเป็นคนที่เขาเลือกแบบจริงจังไหม อะไรเงี้ย มันมีความรู้สึกไม่มั่นใจในความรักครั้งนี้เกิดขึ้น เส้นทางความรักความสัมพันธ์มันก็เลยกลายเป็นว่าเส้นทางความรักความสัมพันธ์มันดำเนินไปอย่างแบบไม่มั่นคงอ่ะ มันมีความคลางแคลงใจอ่ะ มันไม่แน่ใจเอาไงดีอะไรเงี้ย จริงจังจริงจังไหมหรือไม่จริงจังอะไรอย่างเงี้ยมันมีอยู่ในความสัมพันธ์ แต่ฝั่งของเขานะของเขาชัดเจนนะ น่าจะเป็นฝั่ง FC พี่เมย์ไหม เขาบอกFC พี่เมย์บอกว่าอย่ามาว่า FC สิพี่เมย์ FC นี่มั่นคง นะ เพียงแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเขามั่นคงหรือเปล่า มันก็เกิดพลังงานลังเลใจนะคะ ในความรักความสัมพันธ์เนี่ย ไพ่บอกว่าให้แสดงความจริงจังจริงใจแล้วก็ชัดเจน นะ ในความรักความสัมพันธ์เนี้ย สิ่งที่มันจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณคือ มีเรื่องราวการปิดบังทำอะไรลับหลังกันไม่พูดกันตรงๆ จะทำให้เกิดปัญหานะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นไปอย่างไรนะคะเป็นไปอย่างไรคืออย่าคิดเยอะอย่าคิดมากนะคะอย่าไป เหมือนกับว่า พอเรารู้สึกไม่มั่นใจกับคนนี้แล้วเราก็ คือเหมือนกับปล่อยให้ มีอุปสรรคเข้ามาในทิศทางลบอะเหมือนกับว่าพอไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่7ถ้วยคู่กับไพ่ The Fool ใช่ไหมคะไพ่7ถ้วยขึ้นมากับไพ่ The Fool เหมือนกับว่า ในเมื่อฉันไม่แน่ใจอะ ฉันก็เปิดโอกาสให้ตัวเองอะไรเงี้ย ในเมื่อไม่แน่ใจแล้วคิดว่าเขามีตัวเลือกฉันก็มีตัวเลือกได้อะไรอย่างเงี้ยเอาความสัมพันธ์มันจะเป็นแบบนี้มันไม่ยอมกันอะมันไม่ยอมกันแล้วในความรู้สึกว่าเธอมีได้ฉันมีได้เนี่ยอย่าให้เป็นแบบนั้นนะคะความสัมพันธ์มันจะมีความรู้สึกแบบเนี้ยนะมีความรู้สึกที่แบบว่าเป็นอีโก้อวดดีถือทิฐิอะเธอมีฉันมีเธอไม่จริงจังฉันไม่จริงจังอะไรอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นพังทลายในความรักความสัมพันธ์มันจะเกิดพลังงานมา เป็นสองทางนะคะสองทางก็คือ มีการทำลับหลังปิดบังกันอะนะคะกับความรู้สึกที่แบบว่ามีแอบไปกิ๊กอะแอบไปกิ๊กกักแอบไปคุยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความสัมพันธ์เนี้ยเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะ พี่เมย์จะบอกว่าไพ่เกิดขึ้นมาแบบเนี้ยคือมันมีความสัมพันธ์ที่แบบว่าเราก็ถือว่าเราก็มีดีคนหนึ่งเราก็ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรฉันไม่ได้สิ้นไร้ไม้ตอกนะอะไรเงี้ย คือคุณอย่าคิดแบบนั้นนะเพราะมันพังนะคะพลังงานความรักความสัมพันธ์เนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีสถานการณ์เนี้ยเกิดขึ้นอะเหมือนกับว่าคือมีดีด้วยกันทั้งคู่แล้วไม่ยอมกันอะถือทิฐิด้วยกันทั้งคู่อะแล้วมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณอะกลายเป็นว่าดึงดูดพลังงานลบเข้ามาดึงดูดอะไรเข้ามาดึงดูดบุคคลที่เป็นบุคคลที่3เข้ามาในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นฝั่งคุณอาจจะเป็นฝั่งเขาอาจจะเป็นทั้งคู่ได้นะคะเพราะฉะนั้นสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์สิ่งที่คุณจะดึงดูดเข้ามาไพ่บอกว่า อย่าไปดึงเอาตัวเลือกเข้ามานะอย่าไปดึงเอาคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าคุยเล่นๆคุยเล่นๆแต่ผูกพันอะ ผูกพันแล้วแบบว่าจบไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มันกลายเป็นว่า นะคะมันเป็นความรักทางเลือกอะมันจะกลายเป็นความรักทางเลือกเพราะฉะนั้นนะคะ ให้เรามั่นใจในตัวเองก่อนชัดเจนในตัวเองก่อนถ้าเราบอกว่าคนนี้ไม่ใช่ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยให้เราชัดเจนไปเลยนะคะชัดเจนอย่าเขาเรียกว่าอะไรอย่าเผื่อเลือกไว้เพราะว่าอะไรเพราะเผื่อเลือกมันคือพลังงานของความรักที่เป็นในทิศทางลบนะคะเผื่อเลือกหรือความรักที่อยู่ในทิศทางลบก็จะดึงดูดอุปสรรคขวากหนามในทิศทางลบเข้ามา ฉะนั้นนะคะสิ่งที่คุณจะเจอคุณก็จะเจอคนที่แบบว่าไม่ได้จริงจังแล้วคุยกันเป็นแบบตัวเลือกไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นให้ชัดเจนนะคะว่า ถ้าในฝั่งของเขาเขาเลือกคุณชัดเจนแน่นอน แต่ถ้าในฝั่งของเราแล้วเราบอกว่าเราไม่มั่นใจในเขานะคะ เขารู้สึกว่าเขาไม่ชัดเจน ทีนี้พอเขามารู้ว่าคุณก็ไม่ชัดเจนเช่นเดียวกัน ทีนี้แหละแย่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ถามว่าเขาเลือกคุณไหม หมดใจเลยเลือกคุณ แต่เขามีอุปสรรคขวากหนามเยอะแยะมากมาย แล้วเขาก็ยังไม่พร้อมด้วยนะคะ ถึงแม้จะทะเลาะกับคุณมากแค่ไหน ถึงจะมีความไม่เข้าใจกัน ถึงจะเลิกลากันบ่อยๆ แต่หัวใจรักก็ยังอยู่ที่คุณ และคุณก็คือคนในอนาคตของเขา เพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์นะคะ เส้นทางมันจะเดินไปเนี่ย มันจะดึงดูดให้คุณอะ ดึงดูดความสัมพันธ์ที่วุ่นวายเข้ามา ฉะนั้นอะให้เข้มแข็งในพลังงานหรือในทัศนคติที่ดีแล้วเชื่อมั่นในความรักนะคะ ถ้ารักกันแบบจริงจังนะหรือเขาเรียกว่ามั่นใจมั่นคงในรักนะมันจะทำให้ความรักของคุณน่ะ แนบแน่นแน่นแฟ้นแล้วก็มั่นคง แล้วก็อุปสรรคขวากหนามมันจะ เขาเรียกว่าอะไร มันจะผ่านไปอย่างรวดเร็วนั่นเอง ทีนี้ขอดูบทสรุปหน่อยว่าลงเอยกันอย่างไรนะคะความรักความสัมพันธ์อาจจะมีพลังงานที่แบบว่าดึงดูดพลังงานลบเข้ามาฉะนั้นให้เข้มแข็งในพลังงานในทิศทางบวกนะคะ ทีนี้มาดูบทสรุปกับการลงเอยของคุณทั้งคู่จะลงเอยกันแบบไหน บทสรุปความรักความสัมพันธ์ของเขาจะเป็นยังไงคะ จะลงเอยกันยังไงคู่นี้นะ มาดูกันนะคะ นึกถึงหน้าเขาให้ชัดเจนเลยนะ เวลาพี่เมย์สับไพ่ส่งพลังงานมานะคะ มาดูกันซิว่าจะลงเอยยังไงนะ คู่นี้รักๆเลิกๆแต่ก็เลิกกันไม่ได้เนาะ รักกันฝังใจนะคะ ลงเอยกันอย่างไรคะ มาดูกัน ไพ่ออกมาแล้ว1ใบเนาะ โอ้ย ไพ่ขึ้นมา3ดาบ อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะ ขอดูอีก4ใบ4ใบนะคะ2ไม้เท้า4ดาบ แฮงแมน1ถ้วย ลงเอยกันอย่างไรในความรักความสัมพันธ์นะคะของคุณทั้งคู่นะคะอุปสรรคขวากหนามการลงเอยในความรักพลังงานของคุณในตอนนี้นะดูไพ่ตอนนี้พลังงานตอนนี้นะคะ การลงเอยของคุณทั้งคู่เนาะจะในพลังงานในตอนนี้นะคะ เขาเรียกว่าถ้าพลังงานของคุณเปลี่ยนไป ไพ่จะเปลี่ยนไปแต่ในตอนนี้พลังงานของคุณนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ลงเอยแบบไหนนะคือเหมือนกับว่า มันมีอุปสรรคจากบุคคลที่3หรือมือที่3เข้ามาเนาะเพราะว่าอะไรทำไมพี่เมย์อ่านมือที่3รู้ไหมคะเพราะว่าไพ่ขึ้นมา7ดาบแล้วก็ไพ่ขึ้นมา3ดาบเนาะแล้วมี7ถ้วยด้วยนะคะ มันมีความเป็นไปได้ว่าดึงมือที่3เข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวโยง นะแล้วมันทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่กลายเป็นว่าถอยห่างออกจากกันนะคะมาเช็คตัวเองว่าในความรู้สึกของฉันฉันต้องการอะไรในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันกลายเป็นว่ามันมีความรักแล้วเป็นทุกข์มีความรักแล้วมีความทุกข์มีความรักแล้วไม่มีอิสระในตัวตนของตัวเองนะคะมีความรักแล้วทำให้เขาเรียกว่าอะไรแผนที่วางไว้หรือเป้าหมายที่วางไว้ไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวังอย่างที่วางไว้นะคะมันก็เลยทำให้คนสองคนอะถอยหลังห่างจากกันเนาะจาก อุปสรรคเนี่ยนะมี อันที่หนึ่งอุปสรรคที่เกิดขึ้นคือการที่ไม่มีอิสระในความรักนะคะอยู่ในความรักแล้วไม่มีอิสระไม่เป็นตัวของตัวเองนะสูญเสียความเป็นตัวเองนะคะอันที่หนึ่งอันที่สองคือมีบุคคลที่สามแทรกเข้ามาหรือมือที่สามแทรกเข้ามาทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยคุณทั้งคู่ถอยห่างจากกันเพราะว่าไม่สามารถนะคะที่จะเขาเรียกว่ามันมีพลังงานของการที่แบบ เรื่องราวเหล่านี้ถึงแม้ว่าจะพอเจอเรื่องราวแล้วปุ๊บถึงแม้ว่าจะขอเริ่มต้นใหม่จะขอแก้ไขจะขอแก้ตัว แต่มันก็ยังมีพลังงานของคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าขอรักตัวเองดีกว่าอยู่กับตัวเองดีกว่าแล้วใช้เวลาในการเติบโตนั่นเองนะคะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้พลังงานของคุณนะคะเป็นพลังงานที่ จะทำให้คุณได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตในจิตวิญญาณของตัวตนของตัวเองนะคะได้เรียนรู้ในความเป็นตัวเองว่าจริงๆแล้วต้องการอะไรต้องการใช้ชีวิตในทิศทางไหนนะคะกับความรักความสัมพันธ์เหมือนต้องหันกลับมาย้อนดูตัวเองอีกครั้งหนึ่งพัฒนาตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วกลับมารักตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันกลายเป็นว่ามันเป็นบทเรียนที่คุณต้องกลับมารักตัวเองพัฒนาตัวเองนะคะแล้วก็แก้ไข ในพลังงานในตัวตนของคุณนั่นก็คือการหันมาที่ ทำความรู้จักตัวเองแล้วก็ เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่นั่นเองนะคะนั่นคือบทสรุปความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะความสัมพันธ์ครั้งนี้จะทำให้คุณกลับกลายเป็นคนที่ได้ประสบการณ์ที่จะต้องกลับมารักตัวเอง ให้มากๆนะคะแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่ เอาตัวเองก่อนห่วงตัวเองก่อนดูแลตัวเองก่อนรักตัวเองก่อนนั่นเองอ่ะทีนี้เดี๋ยวขอดูไพ่ Romance Angel หน่อยค่ะนะคะ พลังงานตอนนี้คือตอนนี้นะคะ พลังงานหลังจากนี้ก็เปลี่ยนไปนะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าดราม่านะทุกคนเพราะว่า นะคะ พลังงานเนี้ยนะคะพี่เมย์อ่านตามไพ่เนาะ ถือว่ามารับความรู้แล้วก็สาระแล้วก็ความบันเทิงอย่าเอาพลังงานลบติดตัวไปนะคะขอดูไพ่ Romance Angel บอกว่านะคะ Religion Factor มีความแตกต่างอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยอยู่ห่างไกลกันหรือคนไทยที่ไปทำงานต่างชาติได้ด้วยนะ แต่ส่วนใหญ่นะ แต่ในพลังงานคลิปเนี่ยอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาหรือคนที่ชอบเดินทางหรือเดินทางบ่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณมากๆนั่นเองนะคะ Religion Factor ศาสนาต่างกันนะ Separation ในตอนนี้ แยกทางห่างกันไกลนะคะได้กลับมารักๆเลิกๆแต่ท้ายที่สุดคุณบอกว่านะไม่ใช่คุณอาจจะเป็นคุณอาจจะเป็นเขาได้เนาะเพราะว่าบทสรุปความรักความสัมพันธ์ลงเอยก็คือขออยู่กับตัวเองนะคะพัฒนาตัวเองแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเองอารมณ์นั้นอะนะเป็นของใครก็ไม่รู้แหละนะ พลูไม่ใช่สิ playfulness นะคะ playfulness ก็คือไพ่แนะนำบอกว่าอะไรไพ่บอกว่า มันเป็นรักที่มันต้องแยกทางห่างกันไกลช่วง separation ถ้าคุณทำได้ตอนนี้ถ้าแก้ไขไม่อยากให้อนาคตเนี่ยต้องเลิกล้างกันไปแบบว่าต้องหันกลับมาดูตัวตอนนี้แหละเปลี่ยนพลังงานเลยนะเปลี่ยนพลังงานคือกลับมาที่พลังงานตัวเองรักตัวเองพัฒนาตัวเองดูแลตัวเองให้มากๆนะคะจะได้ดึงดูดรักที่เป็นรักแท้เข้ามานะคะรีบทำแล้วก็ทำให้ไวกลับตัวให้เร็วคืออะไรคือรักตัวเองหลงรักตัวเองนะคะให้มากๆตื่นเช้าขึ้นมาคืออะไรที่ทำแล้วดีกับตัวเราอะทำ ทุกสิ่งเลยเป้าหมายของเราคืออะไรที่เป้าหมายที่สว่างไสวและเป้าหมายที่มีความสุขคืออะไรนะคะเอาความสุขของตัวเองมาก่อนถ้าตื่นขึ้นมาทุกวันแล้วคุณมีความสุขทุกวันอะเหมือนพี่เมย์พูดเนี่ยทำไมพี่เมย์ถึงพูดว่าสวัสดีมีความสุขเพราะอะไรการที่คุณน่ะมีความสุขในทุกวันมันจะดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตคุณฉะนั้นน่ะคุณจะต้องมีความสุขให้ได้ทุกวันความสุขนั้นจะดึงดูดความสำเร็จความสมหวังความรุ่งเรืองมาให้กับคุณนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเอาพลังงานตัวเองก่อนให้เร่งด่วน เร่งด่วนคือแก้ไขที่ตัวเราอย่าไปคิดเรื่องอื่นอย่าไปกังวลเรื่องอื่นนะคะ เอาแก้ไขพลังงานเราให้สำคัญที่สุดเลยเร่งด่วนที่สุดเลย You deserve love คุณมีคุณค่าคู่ควรกับความรักนะคะ ทุกคนเกิดมาเนี่ยเกิดมาจากพลังงานความรักนะเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วคุณเกิดมาคุณก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักนะพลังงานของคุณนะคะเกิดจากความรัก คุณเกิดมาคุณมีความรักเต็มเปี่ยมเลยในตัวตนของคุณเพราะฉะนั้นกลับไปที่ความรักนะคะเพราะว่าอยู่ในตัวตนของคุณอยู่แล้ว กลับไปตรงนั้นนะคะพลังงานนั้นคือคำตอบของทุกสิ่ง ถ้าคุณกลับไปที่ความรักกลับไปที่ภายในรักตัวเองนะคะเคารพตัวเองให้เกียรติตัวเองรู้คุณค่าในตัวเองสำเร็จได้ในทุกสิ่ง คำตอบทุกคำตอบนะคะจะอยู่ในตัวตนของคุณ ถ้าคุณรักตัวเอง เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองคุณสำเร็จในทุกสิ่งและได้สิ่งที่ปรารถนาในทุกอย่างนะคะแล้วก็ ทุกครั้งที่พลังงานลบ หรือ มันหวั่นไหวมันหวาดกลัวนะคะในใจหรืออะไรก็แล้วแต่มันมีพลังงานที่แบบว่าไม่ดีต่อใจเข้ามาหาเราอะไรเงี้ยถ้าเกิดมีพลังงานนั้นเข้ามา กลับไปที่ลมหายใจของตัวเองตั้งสติทำสมาธิ การทำสมาธินะคะเป็นโภคทรัพย์ด้วยนะการทำสมาธิเนี่ยคุณจะได้หลายสิ่งมากนะคะ ได้หลายสิ่งมากจากการทำสมาธิเนาะพี่เมย์พูดบ่อยๆแล้วแค่ทำสมาธิอย่างเดียวเนี่ยคุณจะได้ลาภอันประเสริฐในทุกเรื่องเลยนะให้ทำบ่อยๆแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณนะคะแม้กระทั่งสติปัญญาความสามารถแสงสว่างมาหมดเลยเนาะ จากการทำสมาธิใบที่5บอกว่าฮันนีมูนนะคะ คู่ของคุณน่ะ จริงๆแล้วนะถ้าคุณน่ะเป็นคนที่ ปรับพลังงานตัวเองได้เร็วนะคะปรับพลังงานตัวเองได้เร็วแล้วแก้ไขพลังงานตัวเองได้เร็วนะสามารถเป็นคู่ที่ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขได้ประสบความสำเร็จสมหวังกันได้นะคะ อาจจะได้มีเวลาได้ใช้เวลาด้วยกันทำความเข้าใจกันแล้วก็เติบโตไปด้วยกันอะไรเงี้ยอย่ามีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีอีโก้หรือมีความที่แบบไม่ยอมกันอะไรเงี้ยถ้าเราเติบโตถ้าเราเรียนรู้ถ้าเรารักตัวเองแล้วเรารู้เราจะรู้เลยว่าทิศทางของความสำเร็จของความรักคือการรักษาความสัมพันธ์ให้อยู่ในทิศทางบวกตลอด ถ้าคุณเป็นคนคนนั้นได้คุณจะรักษาความสัมพันธ์ได้แล้วมันจะไม่มีพลังงานลบเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณพังทลายนะคะ ในคลิปนี้พลังงานของคุณคือทะเลาะกันแล้วไม่ยอมกันนะคะต่างคนต่างมีดีด้วยกันทั้งคู่อะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าอวดดีในตัวเองก็คือฉันมีดีเธอมีดีอวดดีกันอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์มีพลังงานลบฉะนั้นตอนนี้นะคะรู้แล้วว่าพลังงานลบอ่ะมันทำลายความสัมพันธ์เราต้องอยู่ในทิศทางบวกแล้วก็พัฒนาตัวเองนะคะต้องฝึกตัวเองบ่อยๆให้เป็นคนที่สามารถฝึกตัวเองได้เสมอในการที่จะจิตเป็นสมาธิและอยู่ในทิศทางบวกนะคะ ฉะนั้นสำหรับคลิปนี้นะเป็นคลิปที่อาจจะหลายคนอาจจะผิดหวังนะคะเพราะว่าบทสรุปความรักความสัมพันธ์เนี่ยคือต้องแยกทางห่างกันไกลเนาะแล้วก็กลับมาที่ตัวเองเพื่อพัฒนาตัวเองนะคะกลับมารักตัวเองนั่นเองเป็นประสบการณ์ที่ได้ประสบการณ์แล้วต้องหันกลับมารักตัวเองให้มากนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะได้สาระความรู้และความบันเทิงนะคะจากการอ่านไพ่ของพี่เมย์เนาะขอบคุณมากๆกับการติดตามรับชมนะคะขอบคุณกับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะขอบคุณที่เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันในบ้านหลังนี้นะคะขอบคุณมากๆขอให้ทุกคนรักษาพลังงานบวกของตัวเองไว้นะคะแล้วมีความสุขได้ในทุกวันจะได้ดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตรักตัวเองให้มากๆเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองห่วงใยตัวเองนะคะแล้วก็ เลือกความรักให้กับตัวเองนะคะ แล้วคุณจะได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ พลังงานดีจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ จงเข้มแข็งในทิศทางแสงสว่าง แล้วก็มีทัศนคติที่ดีกับการใช้ชีวิตในทุกๆเรื่องนะคะ แล้วก็ขออวยพรเนาะ ขอให้ทุกคนนะคะสำเร็จแล้วก็สมหวังทุกสิ่งที่ปรารถนา แล้วขอให้สมหวังในความรักทุกคนเลย ทุกคนมีคู่รักคู่แท้ของตัวเอง อยู่ที่ว่าเราจะเชื่อมั่นในความรักแท้ แล้วเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองมากแค่ไหน นั่นเองนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบายค่ะ น้องปิดคลิปให้หน่อย น้องปิดคลิปให้มามีหน่อยค่ะ